สวัสดีปีใหม่กันด้วยนะครับผมท่านผู้ชม ก็ถ้าใครเดินทางขอให้ปลอดภัยกันนะฮะ สำหรับผมคลิปนี้ก็เป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะฮะสำหรับปีนี้ คลิปนี้ก็คือความแพ้ของ precure ที่ผมชอบนะฮะสองคลิปที่ผ่านมาจะเป็นเคียวฟอร์จูนแล้วก็เคียวเลิฟลี่นะฮะผมทั้งสองคนก็พ่ายแพ้เพียงแค่คนเดียว ก่อนที่เพื่อนๆจะตามมาช่วยว่าเอาชนะแฟนทอมซึ่งเป็นศัตรูในตอนนั้นไปได้ แต่ตอนนี้มากันทั้งห้าคนบวกอีกหนึ่งภูตอีก ก็ยังเอาชนะตัวละครตัวนี้ไม่ได้เลยนะฮะ สำหรับผมตัวละครตัวนี้เวลาเขาผมมาทีไรเนี่ย เนื้อเรื่องของ Smile Precure มันจะแบบ มีความไม่สดใส บรรยากาศมันดูแบบแปลกๆเหมือนเหมือนหนังผีอะไรประมาณนี้ท่านผู้ชม ตอนนี้ก็คือตอนที่ยี่สิบสองของ Smile Precure ชื่อตอนว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดคืออะไร Let's go ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมขอพูดก่อนนะว่าในคลิปนี้ผมจะแบ่งเป็นหัวข้อหัวข้อที่ผมชอบในแต่ละฉากของตอนที่ยี่สิบสองของ Smile Precure นะฮะ ผมเคยไปอ่านบทความหนึ่งเกี่ยวกับ Smile Precure เนี่ยแหละครับ ผมแปลเป็นญี่ปุ่นเป็นไทย อาจจะมีคำที่อาจจะตกหล่นหรือผิดพลาด อันนี้ผมขอโทษด้วยนะครับ ถ้าผมพูดในคลิปนี้ Smile Precure เป็นซีรีส์ที่ทางผู้สร้างตั้งใจทำมาเป็นพลังบวก ดูจบแล้วคุณจะมีพลังใจ อยากให้คนดูมีความสุข ผมเลยตีความไปแบบนี้นะ ช่วงกลางถึงช่วงต้น อี พี เนี่ยมันจะเต็มไปด้วยความเครียด bad end ในประมาณนี้ แต่พอหลังจากที่ผ่านช่วงการต่อสู้ของ precure กับพวก Bad End เนี่ย ไอ้พวกสามขุนพล Bad End มันเหมือนแบบว่าเราได้ผ่านเหตุการณ์ร้ายๆและอะไรดีๆกำลังจะเข้ามานะครับ อ่ะ Smile Precure ความรู้สึกของผมเหรอ ก็ พูดง่ายๆ ช่วงแรกๆมันก็สดใสตามท้องเรื่อง ก็จะมีตอนที่แนะนำตัวละคร precure ตามหาสมาชิก precure ก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ อย่างตอนที่สองกับสามเนี่ยของอากาเนะกับยาโยย ทั้งสองกรมันก็สดใสตามท้องเรื่อง อย่างตอนที่สองของอากาเนะ อากาเนะเนี่ยก็จะเป็นคนที่ร่าเริง มีรอยยิ้มที่เหมือนพระอาทิตย์ อ่ะ ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ ส่วนยาโยยเป็นคนที่ขี้อายไม่ค่อยกล้าแสดงออก ช่วงแรกๆเธอจะอยู่ตัวคนเดียว แต่พอได้พบกับพวกมิยุกิกับอากาเนะ เธอก็ เปลี่ยนไปแล้วได้กลายเป็น precure ตามพวกมิยุกิกับอากาเนะไป ข้างในมันกลับมีรายละเอียด ก่อนที่อากาเนะจะเป็นซันนี่ ฉากหนึ่งมิยุกิกำลังกลับบ้านอยู่ เจออากาเนะที่กำลังฝึกซ้อมอย่างหนักเลย หลังจากที่โชว์ฟอร์มไม่ออก ซึ่งบรรยากาศตอนที่อากาเนะกำลังซ้อมอยู่เนี่ย มันก็แบบว่าดูอึดอัดดู จริงจังจริงจังหน่อย ส่วนตอนที่สามของยาโยนะฮะ ได้เคยทำคลิปเกี่ยวกับตอนที่สามของยาโยไปแล้ว ชื่อคลิปว่า สิบ อันดับความเศร้าของ precure นะฮะ ก็ตอนนี้ผมขอย่อๆหน่อยละกัน ก็ตอนเนี้ยยาโยเหมือนแบบโดนเสนอชื่อให้ลงประกวดโปสเตอร์ทำความสะอาด พอประกาศผลรางวัลเนี่ย เธอได้รับรางวัลเป็นรางวัลชมเชย แล้วมีไอ้พวกปากหมาเนี่ยมาพูดจาไม่ดีว่าผลงานของยาโยมันกาก อ่ะ พูดง่ายๆเลย พูดแบบไทยๆเลย กาก ทำเอายาโยเนี่ยเศร้าและคิดว่าตัวเองดีไม่พอ แต่ตรงจุดเนี้ยทั้งสองตอนเนี้ยผมคิดว่าทางผู้สร้างอ่ะทำมาได้ดีมากเลย เรามักจะติดภาพแบบตัวละครหลักๆเนี่ยจะต้องชนะ แต่พอเป็นตอนเนี้ยมันกลับเริ่มต้นด้วยว่าตัวละครสองตัวเนี่ย อย่างอากาเนะก็มีตอนที่เธอเนี่ยเล่นวอลเลย์บอลกับเพื่อนในห้องและชนะ แต่พอไปแข่งในชมรมเนี่ยเธอแบบโชว์ฟอร์มไม่ออก หรือยาโยยก็จะได้เห็นว่าเธอเนี่ยวาดรูปเก่ง แต่มันพูดง่ายมันมีคนที่เก่งกว่าแหละ ผมพูดแบบนี้นะ มีคนที่เก่งกว่า หรือตอนที่สิบหกนะฮะ ก็เป็นตอนเกี่ยวกับว่าความทุกข์ใจของเลกะ เราเรียนไปเพื่ออะไร ก็เป็นตอนที่เกี่ยวกับว่าทำไมเราต้องเรียนนู่นนั่นนี่ เป็นคำถามง่ายๆครับ แล้วในตอนเนี้ยก็เป็นตอนของเลกะใช่ไหม เราก็เห็นว่าเลกะเนี่ยถึงแม้ว่าจะแบบ perfect ทุกอย่าง แต่เธอเนี่ยก็แบบบางครั้งเธอก็แบบดูสับสนกับเส้นทางของตัวเอง ในตอนนี้เธอก็ไปปรึกษาคุณปู่ว่าหนูเนี่ยอยากจะทำในสิ่งที่หนูอยากทำ แต่หนูเนี่ยไม่เคยได้ทำเลย มันมีแต่สิ่งเหล่านั้นเนี่ยเลือกหนูให้ไปทำมัน แล้วคุณปู่ก็ให้คำแนะนำว่า นั้นหนูเนี่ยลองหยุดทำสิ่งเหล่านั้นเพื่อตามหาสิ่งที่หนูอยากทำ เลกาก็โอเค โอเคเลย วันต่อมาเธอก็ประกาศต่อหน้าเพื่อนๆทุกคนนะ สมาย precure ชมรมยิงธนูพวกสภานักเรียนว่าหลังจากเนี้ยจะเลิกทำและหยุดทำทุกคนเนี่ยก็โอเค ให้เธอไปพัก อยากให้เธอแบบรู้ว่าสิ่งที่เธออยากทำจริงคืออะไร และวันต่อมาเลกะก็ขอ precure ทั้งสี่คนนะฮะ พีซ แฮปปี้ ซันนี่ แล้วก็มาร์สว่าช่วงหลังเลิกเรียนพวกเขาทั้งสี่คนทำอะไร เริ่มที่คนแรกนั่นก็คือแฮปปี้ ไปอยู่กับมิยุกิว่าทำไมมิยุกิอ่านเรื่องเนี้ยซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ก็ยังสนุกและ enjoy กับการอ่านหนังสือเรื่องนี้ ไปดูการซ้อมของอากาเนะ ทำไมอากาเนะถึงไม่ได้ลง แต่ยังต้องส่งเสียงเชียร์ ไปวาดรูปกับยาโยย ถึงแม้ว่ารูปที่ยาโยยวาดเนี่ยมันจะแบบ perfect ขนาดไหน แต่ยาโยยก็ยังรู้สึกแบบว่าตรงจุดเนี้ยมันยังดีไม่พอ ดูแบบเธอดูจริงจัง ไปอยู่กับนาโอะ เอ๊ะ ทำไมนาโอะถึงไม่ช่วยน้องที่ล้ม ทำไมกลับให้น้องของนาโอะเนี่ยยืนด้วยตัวเอง หลังจากจบการต่อสู้กับอาคัมเบนะฮะ ถึงแม้ว่าเลกะอาจจะยังไม่รู้ว่าเส้นทางที่แท้จริงของเธอนั้นคืออะไร แต่เธอก็จะเรียนรู้สิ่งต่างๆ และนำสิ่งที่เธอเรียนรู้นั้นมาบอกกล่าวหรือแบบว่าบอกเพื่อนๆทุกๆคนและคนอื่นๆนะครับ โอเค เราเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับผม ท่านผู้ชมรู้สึกยังไงกับตอนนี้ก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ หนึ่ง โจ๊กเกอร์ โจ๊กเกอร์แกโผล่มาตอนที่หก เป็นตัวละครที่เอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้นะผมถึงแม้จะอยู่ฝั่งเดียวกัน เป็นตัวละครที่ฉลาด เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ขับเคลื่อนเนื้อเรื่องของ Smile precure โจ๊กเกอร์เป็นเหมือนผู้ส่งสารของปีเอโร่คอยนำอาวุธสิ่งต่างๆมาให้แก่พวกสามขุนพลก็ไอ้พวกนี้ที่ผมเห็นอยู่ ที่ผมชอบโจ๊กเกอร์ในตอนนี้นะฮะ ง่ายๆก่อนเลยคือเสียงพากย์ไทย เสียงน้าจูนใช่ไหม ถ้าใช่คอมเมนต์บอกหน่อย คือผมชอบเสียงน้าแกมากน้าแกพากย์มาได้กวนตีนมาก ผมขอโทษแต่ผมรู้สึกแบบนั้นจริงๆเว้ย คือมันยังติดในหัวผมอยู่เลยอะโจ๊กเกอร์ต่อสู้ครั้งแรก แล้วมันเก่งมากเว้ยจนขนาดพีเคียวทั้งห้าคนบวกกับป๊อปเนี่ย เอามันไม่ลงอะแล้วก็อีกหนึ่งฉากที่ผมชอบนะฮะ ก็คือตอนที่พีเคียวทั้งห้าคนเนี่ยใช้ท่า Happy Shower Sunny Fire Peace Thunder Mark Shoot Beauty Blizzard ก็โดนสะท้อนกลับมาด้วยไพ่แค่ใบเดียวนะฮะ สอง ฉากที่พีเคียวแพ้นะฮะ ตามชื่อคลิปนี้ความพ่ายแพ้ของพีเคียวที่ผมชอบ ก่อนตอนที่ ยี่สิบสอง เนี่ย เราพีเคียวสไมล์ก็สามารถชนะแบบตามปกติ ชนะแบบสบายๆเลยดีกว่าครับ อาจจะมีมาเหนื่อยบ้างช่วงที่โจ๊กเกอร์เอาจมูกฟ้าให้แก่พวกสามขุนพล ตอนนี้ผมชอบหลังจากที่สู้เสร็จครับ โจ๊กเกอร์มันก็ได้ทั้ง Bad Energy Bad Energy จะได้หลังจากที่สู้เสร็จแล้วแบบมันกลับไปอ่ะ แล้วก็ได้ทั้งเคียวเดคคอร์นะครับ มันก็แบบดูถูกดูแคลนพีเคียวบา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  แล้วตอนที่มันดูถูกพวกพีเคียวเนี่ยมันก็เหมือนแบบว่าไงเดีย ใช้คำพูดแบบจิตจิตวิทยาทำลายพวกพีเคียว พีเคียวก็อยู่ในท่าทางที่สิ้นหวัง แล้วผมก็ชอบตอนที่โจ๊กเกอร์มาหยุดอยู่ที่เคียวพีซ แล้วแบบดอกไม้ในมือมันก็ค่อยสลายสลายหายไป แล้วมันก็ปรากฏหน้าของเคียวพีซที่แบบหวาดกลัวหวาดกลัวโจ๊กเกอร์มาแบบก้นบึ้ง แล้วไม่เห็นความกลัวนี้จากยาโยย และตอนที่ไอของความมืดปรากฏเคียวมาสกับเคียวแฮปปี้ก็ดูแบบตกอกตกใจ ส่วนโจ๊กเกอร์ก็แบบยิ้มชอบใจเลย ได้ทั้ง Bad End ได้ทั้งเคียวเดคคอร์ คุ้มซะยิ่งกว่าคุ้ม สาม บรรยากาศ ตอนนี้สำหรับผม ผมชอบตั้งแต่การที่มันเริ่มต้นด้วยความซึมแล้วก็ความเศร้าที่ทั้งห้าคนแล้วก็ป๊อปเนี่ยเสียแคนดี้แล้วก็เสียเคียวเดคอร์เกือบจะทั้งหมดไป ที่ผมใช้คำว่าเกือบจะทั้งหมด มิยุกิเนี่ยในตอนที่ ยี่สิบเอ็ด เอาเคียวเดคอร์เนี่ยไปติดที่ต้นทานาบาตะ แล้วเหมือนแบบว่าตัวหนังเนี่ยมันยังพอมีความหวังให้คนดูอย่างเราได้ลุ้นว่าพวกเธอเนี่ยจะต้องไปช่วยแคนดี้ได้ มันก็ไม่ใช่แบบนั้นอ่ะ แบบนั้นก็จบง่ายไปอ่ะ ตอนที่พวกเธอมาเมลเฮนแลนด์ บ้านเมืองก็ผิดปกติ ผู้คนหลบอยู่แต่ในบ้าน พอเป็นฉากต่อสู้ ผมไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นเหมือนทุกทีอ่ะ ฉากต่อสู้มันต้องรู้สึกแบบสูบฉีกอ่ะ แต่อันเนี้ยเรารู้ผลแพ้ชนะตั้งแต่เริ่มต้นอ่ะ คือถ้าแบบว่ามันจะสูบฉีกใช่ไหมท่านผู้ชม มันต้องไปเหมือนแบบตอนที่ สี่สิบสาม อ่ะ ไอ้เชี่ยมันสนุกแบบนั้นเว้ย แต่อันเนี้ยเรารู้ผลแพ้ชนะตั้งแต่เริ่มต้นแล้วอ่ะ ว่าใครจะแพ้ใครจะชนะ และตอนที่พีเคียวแพ้ ผมพูดแบบนี้ได้ไหมว่ามันเหมือนแบบหนังฆาตกรที่เป็นพวกฆาตกรโรคจิตอะมันเล่นกับความกลัวของเหยื่ออะไรประมาณเนี้ยแล้วตอนที่ Bad End ปรากฏนะฮะเราได้เห็น precure ที่แบบทั้งสิ้นหวังกลัวกับไอ้เจ้า Bad Energy และหลังจากที่แพ้กับโจ๊กเกอร์มันก็เป็นฉากที่ทั้งห้าคนเนี่ยบวกกับป๊อปนะฮะก็มาพูดคุยกันในศาลาแห่งหนึ่งบรรยากาศตอนพูดคุยเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกับ Smile precure ที่เราเคยดูก่อนตอนที่ยี่สิบสองทุกคนก็จะพูดคุยกันแบบสนุกสนานเฮฮาแต่รอบนี้บรรยากาศมันจะแบบซีเรียสนิดนึงดูแบบมาคุเราได้เห็นอีกด้านหนึ่งของ precure ทุกคนกลัวกับเหตุการณ์ที่ผ่านมาแล้วตอนที่ทุกคนแยกย้ายบรรยากาศตอนที่ precure อยู่ตัวคนเดียวคิดทบทวนว่าจะเอาไงต่อสิ่งที่สำคัญของเราคืออะไรทุกๆคนเลยนะฮะจะนึกถึงแคนดี้และฉากตอนที่ทุกคนเลือกจะไปต่อเนี่ยตอนที่ทุกคนเดินออกมาเนี่ยท่านผู้ชมจะเห็นใช่ไหมว่ามันจะแบบมีแสงผมตีฉากนี้ว่าไม่ว่าจะสิ้นหวังขนาดไหนมันก็ยังมีแสงสว่างหรือแบบความหวังเกิดขึ้นได้ทุกที่ สี่ การตัดสินใจของ Smile precure เส้นทางการเป็น precure ของพวกเรานั้นมันยากลำบากพวกเรากำลังแบกรับภาระที่ยิ่งใหญ่ไว้ที่บ่า เลกาเป็นคนพูดนะฮะฉากการตัดสินใจผมถือว่าเป็นอีกหนึ่งฉากที่สำคัญเป็นอย่างมากมันเหมือนเป็นตัวกำหนดความเป็นไปของเรื่องราวหลังจากนี้ส่วนของ precure เอาที่ผมพอจำได้นะฮะก็จะมีอย่างโนโซมิตัดสินใจเป็นเคียวดีมเพื่อช่วยโคโค่และฟื้นฟูอาณาจักรพาลูมีแอร์เอเรนตัดสินใจเป็นเคียวบีดเพราะทนเห็นภาพเพื่อนของตนนั้นตกไปสู่ความมืดไม่ได้หรือพี่ยูริของเราตัดสินใจกลับมาเป็นเคียวมูนไลท์อีกครั้งเพื่อปกป้องคนที่สำคัญและปล่อยวางเรื่องราวในอดีตนั้นทิ้งไปหลังจากที่ทุกคนต่อสู้กับโจ๊กเกอร์แล้วแต่ละคนก็ขวัญเสียกลัวบางส่วนก็พอแล้วเราทำอะไรต่อไม่ได้แต่บางส่วนก็คิดว่าเรายังพอไปได้ไปเอาแคนดี้กลับมาได้บ๊อบก็พูดว่าคืนนี้อาณาจักรแบทเอ็นจะปรากฏอีกครั้งถ้าใครอยากจะไปต่อให้มาเจอกันที่สถานที่ที่ป๊อปได้นัดไว้และทุกคนก็ออกไปครุ่นคิดว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดทั้งสี่คนก็แยกย้ายกันไปคิดว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดของตัวเองคิดไปคิดมาก็นึกถึงแคนดี้นึกถึงช่วงเวลาต่างๆที่ได้อยู่ร่วมกับแคนดี้แคนดี้ก็เปรียบเสมือนเพื่อนน้องสาวเป็นคนสำคัญในครอบครัวและทุกคนก็เลือกจะไปต่อถึงแม้ว่าในใจจะกลัวแต่การทิ้งคนสำคัญไว้ด้านหลังนั้นมันน่ากลัวกว่าผมรู้สึกว่าพวกเธอดูปลดล็อกขีดจำกัดของตัวเองเอาชนะความกลัวของตัวเองทุกคนก็มากันที่สถานที่ที่ป๊อปได้นัดไว้และทั้งห้าคนก็แปะมือรวมพลังกันโอเคนะฮะคลิปนี้ก็คือทั้งหมดแล้วนะฮะก็ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขกับช่วงปีใหม่มากๆนะครับผมคลิปหน้าก็จะเริ่มมี precure phase สองมาแจมแจมแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ